ผู้ชมคะปัจจุบันนี้โลกของเราเนี่ยเผชิญกับปัญหานานับประการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น climate change ค่ะ ที่เข้าสู่ภาวะโลกเดือดแล้วเนี่ยยังจะมีน้ำท่วม ไฟป่า น้ำแล้งนะคะ ที่ตามมาด้วยความมั่นคงทางอาหารเป็นสิ่งสำคัญพืชต่างๆ แน่นอนว่าอาจจะได้รับผลกระทบค่ะ กรมวิชาการเกษตรตระหนักในปัญหาเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เร่งหาทางแก้ไขปัญหาและป้องกันเอาไว้ด้วย เป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นทำให้ความต้องการอาหารจากภาคเกษตรมากขึ้น ในขณะที่การเกษตรทั่วโลกเผชิญกับวิกฤตการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โลกร้อน ภัยแล้ง ไฟป่า น้ำท่วม ภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างฉับพลัน การแพร่ระบาดของศัตรูพืชอุบัติใหม่ ส่งผลกระทบรุนแรงต่อการปลูกพืช ทำให้ผลผลิตไม่เพียงพอ ส่งผลต่อความมั่นคงทางอาหาร หรือ Food Security กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมวิชาการเกษตร ได้หารือแนวทางและเตรียมการเพื่อรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น
เป็นกันทั่วโลกนะครับในเรื่องของภาวะโลกเดือดนะครับ ในเรื่องของโรคภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดที่มีผลกระทบทำให้เกิดสภาวะอย่างนี้นั่นคือความแปรปรวนหรือความไม่แน่นอนของสภาพภูมิอากาศ นะครับที่เราเรียก climate change นะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวแล้งเดี๋ยวท่วมนะครับมันทำให้เกิดโรคภัยพิบัตินะครับต่างๆไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิตที่เป็นมนุษย์สัตว์หรือพืชนะครับพืชไร่พืชสวน ดังนั้นณเวลานี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับมีความจำเป็นที่จะต้องตั้งรับนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็เชิงรุกในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้เรามีความจำเป็นจะต้องสร้างเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆที่มีความเข้มแข็งมีภูมิป้องกันตัวเองสูงซึ่งเรามีความจำเป็นต้องใช้ จี อี ดี เข้าช่วย
ภาคการเกษตรต้องเร่งวิจัยและพัฒนานำเทคโนโลยีด้านต่างๆเข้ามาปรับใช้ เพราะการทำเกษตรแบบดั้งเดิมไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงบริบทของโลก
คือการเกษตรในยุคใหม่นะครับมันหนีไม่พ้นในเรื่องของเทคโนโลยีและ innovation นั่นคือเทคนิคเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับแนวทางในการบริหาร ราชการแผ่นดินในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในยุคที่ผมเป็นเจ้ากระทรวงเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องการเอาตลาดนำนวัตกรรมเสริมที่เพิ่มรายได้ ดังนั้นเทคนิคเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆต้องเข้ามาช่วยพี่น้องเกษตรกรเราจะทำภาคการเกษตรแบบดั้งเดิมไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา มีการนำเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้ระยะเวลาสั้นมาใช้ในการพัฒนาวัคซีน ทำให้มนุษย์รอดชีวิต ประเทศต่างๆทั่วโลกนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาในหลายด้าน อาทิ ด้านการแพทย์ ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอุตสาหกรรม และที่สำคัญ ด้านการเกษตร เทคโนโลยีปรับแต่งจีโนมหรือ genome editing เป็นการปรับปรุงพันธุ์อย่างจำเพาะแม่นยำ ไม่มี ดี เอ็น เอ จากสิ่งมีชีวิตอื่นมาเกี่ยวข้อง มีความปลอดภัยสูง ทำให้พืชมีลักษณะที่ดีทางการเกษตร ต้านทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืช ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการ ปัจจุบันในต่างประเทศมีพืชปรับแต่งจีโนมที่มีการใช้เชิงพาณิชย์ อาทิ ถั่วเหลืองที่มีกรดโอเลอิกสูง ข้าวโพดแป้งเหนียว มะเขือเทศกาบ้าสูง เห็ดและแอปเปิลลดอาการสีน้ำตาล ข้าวทนแล้ง สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ กรมวิชาการเกษตร เป็นหนึ่งหน่วยงานที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีปรับแต่งจีโนม เพื่อใช้ในการปรับปรุงพันธุ์พืช ซึ่งในอนาคตจะมีบทบาทสำคัญ ในการช่วยให้พืชมีความแข็งแรง สามารถเพิ่มผลผลิต ลดการใช้ทรัพยากร ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
การนำเทคโนโลยีด้าน Gene Editing เข้ามาใช้ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในปีที่ผ่านมานี่เอง เอฟ เอ โอ ได้ประกาศสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีในเรื่องของ Gene Editing ว่ามีความปลอดภัย แล้วก็สนับสนุนให้นำเรื่องของ Gene Editing มาปรับปรุงในเรื่องของพันธุกรรมพืช เพื่อให้มีการให้ผลผลิตที่มากยิ่งขึ้น ทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืชที่อุบัติใหม่ ถ้าเราใช้ Gene Editing เข้ามาแก้ไข ซึ่งมีความปลอดภัยสูงเนี่ยก็จะทำไปสู่ในเรื่องของการมั่นคงทางอาหารของประเทศได้ต่อไปครับ
กรมวิชาการเกษตรตอบรับนโยบายของกระทรวงเกษตร ได้จัดงานสัมมนาวิชาการเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่ ในการแก้ปัญหาภาวะวิกฤตโลกเดือด และศัตรูพืชอุบัติใหม่ เพื่อเร่งผลักดันส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการปรับแต่งจีโนม หรือ จี อี ดี ให้ก้าวทันบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
เมื่อเรา ได้หารือในการเสวนาครั้งนี้เราได้เห็นถึง ยุทธศาสตร์ของรัฐบาลที่ชัดเจนนะครับว่าอยากที่จะมุ่งมั่นในเรื่องของเอาเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นกรมวิชาการเกษตรเนี่ยได้มีการหารือกับผู้ทรงคุณวุฒินักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับในเรื่องของการที่จะนำเทคโนโลยีชีวภาพสมัยใหม่เข้ามาใช้โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยได้ข่าวดีจากศูนย์พันธุวิศวะนะครับหรือ ไบโอเทค นะครับแจ้งว่าได้มีการเห็นชอบนะครับ การทำเกณฑ์ในเรื่องของ Gene Editing ออกมาชัดเจนว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีความปลอดภัยสูง มากกว่า จี เอ็ม โอ ที่สำคัญ ศูนย์พันธุวิศวกรรมแห่งชาติได้มี มติออกมาชัดเจนนะครับว่าจะมีแนวทางในการพิจารณาแยกนะครับว่า จี เอ็ม โอ กับ Gene Editing เนี่ยมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้าง ซึ่งต่อไป กรมวิชาการเกษตรก็จะเชิญ ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุข อย.หรือว่าทางสสส หรือรวมไปถึงทางกลุ่ม เอ็น จี โอ ต่างๆ มาสร้างความรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้เห็นว่าเทคโนโลยี Gene Editing สามารถที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการแก้ปัญหา